โอละนอ เราว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง สาธุสาคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พร้อมคุณศีลคุณทาน คุณเหนื่อยคุณ คุณพระแก้วสามประการจงมาดลบันดาลให้หมอลำลำดี คุณเหนื่อยคุณคุณพระแม่ธรณีจงมาปกจงมาบังจงมากังมาเลี้ยงหมอลำ ไว้ โอละนอ มวนเลย เอาละนี่จังว่าสาธุเด้อคุณพระพุทธเจ้าจอมโลกลือกระดัดคุณพระธรรมคำสอนกระเดืองดินดังกองพระสงฆ์แสนตานั้นต่างตื้อผู้กานั้นเด้อละเขายกดอบอยู่กะย่อขึ้นใส่หัวทั้งคุณครูเข้าศิษย์สอนป้อนว่าคุณเด้อแม่คุณลาวิดอนคุณวันดาละผู้พนยำเขาป้อนบักลำลาใหญ่มาทั้งคุดนาคน้ำอุ้งเอกปะโคดุมกับเด้อพอละตั้งผมเมืองแม่นอยู่เด่นสวรรค์ฟ้าให้มาถือหน้าถือตามกาลองทั้งละก็ใส่ทั้งเขาลองก็ให้หนีหลีกเว้นอย่ามาใกล้ห่างผมลำมือนี้ข้าจะได้กราบกลมอมบันบาคาถาขอละให้ไหลลงมาดังหน้าที่แปลงน้ำมาหามมาอยู่สู่ปัญญาเว้าง่ายย้ำเมื่อผมกาใจแล้วมันเป็นขอขอปานน้ำเลียนไหลกับทั้งคุณแกนไทย แกนไทยเท่าใหญ่ธรณี แดนไทยเท่าใหญ่ยุ่มพิบาลเป็นทหารปืนโลเวทระวังขัวสายอย่าพี่มาหน่ายมาผจญบางพากับทางมีขันหลาผู้ละเพิ่นเคยแกงแปวแววเหลือมสองใสขาที่ได้บ่ประมาทคุณสูงกับทั้งคุณคู่สอนสีบ่ไหลลืมในขันลำยามใดก็ให้ไปเลียงเหลี่ยมแฝงเหลี่ยมเข่าเหลี่ยมแค้นกับเสียงละให้กลมกอมเกี่ยงเสียงแน่นแกนกองกับทั้งเสียงฟาดของเสพคุยสรบัมอย่าเด้อพอละอย่าไก่กันแน่ห่างแค้นพอดามลำตามตัวหูเฮียนมาเว้าว่าคุณคาถาและอ้อย่อขึ้นใส่หัวอ้อย่อขึ้นใส่หัว เอาละนี่ฟังได้เจ้าคุณพอศรัทธามือนี่เป็นเวลาทำบุญคุณพอได้พระกันตั้งก่อสร้างศีลและท่านมีเจ้าพนักงานเท่าเท่าแก่แก่พระกันเพื่อกันแผ่สร้างความเมตตาตั้งอยู่ในศรัทธาฟังธรรมจำเทศไม้เอาผลเอาเหตุในปัจจุบันชาติหน้าคือกันไม้เอาตลอดกะให้ละลึกหอดพุทธังธรรมังอรหันอรหันอรหันอรหังไม่ตั้งให้มันเที่ยงมันจังสิบ่เงียงลงสู่ละอบายคนเกิดมานี่ต้องตายคือกันทุกแห่งเพราะสังขารปรุงแต่งนั้นหูบ่คือกันบ่ละจะหะสี่หันหน่อยปีนพันปีนบ่อาจสุดอาจสิ้นห้อยวนพันวนแต่พระทศพลกนิลพานไปแล้วก็ยังถือเอาเกี่ยวทางสามปางการขากิเลสสังหารสามตัวสัวศาสตร์กะยังได้ตั้งนาเข้าสู่นิลพานกะยังได้วิมานไปแล้วละกะแล้วละพระบุตรมีแล้วก็หุ่มห่อย่อไปผู้ละที่มีใจใส่หลักษาศีลหามีหูก่อละสง่าพร้อมพำน้ำหลังมีอันใดกับบัญญังเต็มเฮียนเขียนหลักบ่ต้องทุกต้องยากสารพัดขัดสนผู้ละเพื่อนสร้างกุศลท่านเหวียนท่านแก้วเมื่อดับจิตไปแล้วกายะสังขารไปเกิดในละวิมานกับสวรรค์สัตว์ใหญ่เกิดมาแล้วมีใหญ่สร้างมางัวคุ้ยได้ลูกมานี่ก็สวยละกุศลน้ำทรงธรรมดาของท่านมีละเท่าใดบ่จงเข่าน้ำซ้ำสันกุศลมีคือกันนี่นับพันนับร้อยมีน้อยท่านน้อยมีหลายท่านหลายเมื่อละเวลาเฮาตายในปัวป่าลาขาบบุญกสินำมาหาบมาเฮมาเห็นมีหมอลำหมอแค้นผ้าดินเทนเท้าหมอได้เกิดในเอากันนรกมกไฟไว้อุตสาทำไปปีละครั้งสองครั้งทำละไปจนละกระทั่งเท่าทับดับสูญให้ลาลึกถึงบุญที่เข้ารบนบนอบนี่แม่นท่านอย่างชอบเยี่ยงยินยืนยันท่านให้คนคือกันในยาจกตกยากบุญนั่นกะมีมากอยู่อีกท่านของท่านของเกี่ยวของฉันมากผู้มูลีของละที่ปิดตีปีกะที่หนังที่นอนบวาผูกหรือหมอนท่านไปเด้อพอบุญกะที่น้ำหุ่มห่อย่อขึ้นละสวรรค์คือพระเวสสุวรรณนาเคนช้างแก้วเพิ่นกะท่านไปแล้วกันท้าชาลีเป็นพระปาลามีของขวัญแต่ก่อนท่านกะบ่หยุดท่านกะบ่ย้อนท่านขึ้นละทวีท่านถึงมเหสีท่านไปให้บ่จง นี่มันฟ้อนในดอกบ่ได้เอาดนตรีใส่ซื่อๆเด้อมันเอาดนตรีใส่ครับกว่านี้ จักหน่อยจังเอาดนตรีใส่อดใจรอจะก่อนหางเครื่อง มีเจ้าเสือไล่เนี่ยที่อยู่น้องข่อยฮอดมือเมื่อ อ้าว มือนี่เป็นมือสั่งน้ำทำบุญนี่แหละเพิ่นจังว่าสั่งหยังกับบ่ทอสั่งน้ำทำบุญคุณหยังกับบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังกับบ่ทอแก่วัดแก่ว่าหนาหยังกับบ่ทอหนากิเลสเหตุหยังกับบ่ทอเหตุฆ่าคนตายบายหยังกับบ่ทอบายนม <laughs> ไหวถือดอกทำทายซื่อๆกันยังว่าแสดงเนาะ <laughs> บายหยังก็บ่ทอบายลม โคมหยังก็บ่ทอโคมสาวสำน้อย มองมันคักหมอแค้นว่ากันโคมสาวสำน้อย คอยหยังก็บ่ทอคอยบัดสิตาย บัดสิตายนี่โอ้ยจึงไม่มันคิดคอยคิดเงียงคัก เออ นั่งติดหมอนนอนติดศาสตร์เอามือใกล้หน้าผากหลังคนพลิกไปพลิกมาขึ้น เพื่อกูตายไปนี่ ลูกกูเมียกูให้หน้าสาโทไปไผสิมาเบิงไผสิมาแย่ง เพื่อกูตายไปนี่เมียกูนี่ก็สิเอาผัวใหม่ เอาสมมติว่าเจ้าเป็นเมียข่อยเจ้าสิเอาผัวใหม่อยู่ที่กันข่อยตาย
เอาตายมื้อนี้ค่อยเอามื้ออื่นมื้อที่เอา
นี่ล่ะข่อยสิบ่ตาย เพื่อกูตายไปนี่เมียกูนี่ก็สิเอาผัวใหม่ เพื่อข่อยตายไปนี่โตข่อยนี่ก็สิเป็นผีหลอก แน่นอน เขาตอกเมียข่อยโยบานบักน้องให้ใส่แต่ เม็ด โอ้ย นา กันเป็นจังซี่ข่อยว่าตายหัวมันดอกเว้ย มีอยู่บ่ผ่านว่าตายเอ้ยมีอยู่บ่มองว่าตายพาข่อยไปเนี่ย
นี่ คันบ่อยากตายไปบวช เอาเพิ่น ข่อยบ่ได้ยินว่าพระตายจักเทื่อเด้ มีตั้งแต่ว่าพระเพิ่นมรณภาพ
สรุปแล้วก็คือเก่า หนีไปใส่กระโบมมเพราะว่าบริวารของโยมมาทูตนี่หลายซะแต่แท้หนึ่งหมักบะเร็งสองหมักเบาหวานสามหมักความดันมีแต่บริวารของโยมพระบาลเบิด เป็นจังไหนคนอยู่นี่นี่ไปบ่พ้นเป็นคนมีคนจนก็บ่พ้นคือเก่าแม่เอ้ยผัวสิได้จากเมียเมียสิได้จากผัวจัวสิจากพระเจ้านุ่มและเฒ่าอย่าฝันพอว่าบ่ตา เดี๋ยวนี้นั่นมีร่างกายนุ่มแน่นแขนขาเดินได้หันใจเป็นอยู่ให้มารีบก็สั่งให้มาทั้งก็มนให้มาทนต่อสัวบุญไว้ก็ใส่โตสิว่าได้เอาโอโอเอาเข้าตายย้ำมีลมหายใจย้ำมีกายเป็นสุขยังบ่ทันมีทุกข์อย่าเฝ้ามัวเลื่อนลือเชิญมาเด้อทำสั่งกินขั้นเป็นการใหญ่พี่น้องไก่น้องไก่ให้ไหลหล่นว่าลังโฮม โอ้ยนา อีกบ่โดน จ้าย่อมมีบานมาเอาไป อีกบ่ท่านเนี่ยพ่อหลายปีปฏิเท่าไปเด้เท่ามาแล้วก็วนมาหาหม่องเท่ามาแล้ววนมาหาหม่องจ้องงองขึ้นเมื่อบ้านเก่าจากเมียจากลูกจากเต้าเอ๊บจากเมียจากลูกจากเต้าทรัพย์สินของเฮาบ่ได้เอาไปนำเงินทองหลวงหลายไพ่มากเงินทองหลวงหลายไพ่มากย่ำตายจากบ่ได้เอาไปนำเอาไปได้ก็ตั้งแต่บุญกรรมเอาไปได้ก็ตั้งแต่บุญกรรมเสื่อมความหมอลำและสนองสีวา น้ำยังหละมวนถ้าแม่น้ำยังหละมวนถ้าแม่ก็ต่อยนิดสุนแน่แต่อย่าให้คนเห็นต่อยแล้วอย่าเป็นกรรมเป็นเวรต่อยแล้วอย่าเป็นกรรมเป็นเวรก็ต่อยให้ผัวเห็นคุ้มตาสิใคร ย่ำยังก็เต้นแม่ฟอดแม่ ย่ำยังก็เต้นแม่ฟอดแม่บัดย่ำเฒ่าย่ำแก่ไผและที่ต้องการงานเจ้าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานงานเจ้าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแล้วเบิ่งนมเหมือนยานป่านถุงกาแฟ ย่ำยังก็เต้นแม่ฟ้อนแม่เอาย่ำยังเต้นแม่ฟ้อนแม่บัดย่ำเฒ่าย่ำแก่บ่ลูกหลานเขาสั่งแม่นแท้ละผู้บ่มีหยังแม่นแท้ละผู้บ่มีหยังลูกหลานเขาสั่งแล้วก็โพดด้านตายลูกหลานเขาสั่งแล้วก็โพดด้านตาย นั่นได้เงินทรัพย์กิจเขาว่าเด้ หากขืนกินปลาดิบได้หากขืนกินปลาดิบได้ระวังจะตายอย่างไม่รู้ตัวอีสานเราคนมักมัวเหล้าขาวกับก้อยปลาระวังไว้หนาจะกินปูปลาแล้วก็ต้องผ่านไฟเพราะโรคใบไม้มันซ่อนเอาไว้ในตัวของปลามันซ่อนเอาไว้ในตัวของปลา ปลามีหลายชนิด ปลาละมีหลายชนิดเราอย่าไปคิดละเอามาก็ยินปลาหมอปลานิลปลาช่อนและปลากายพวกปลามีหลายที่มันแหวกว่ายอยู่ในนาทีพวกปลามีเกล็ดและสีปลาจากพวกนี้แหละอันตราย ปลามีหลายอยู่ในน้ำตามริมทะ เจ้าไหลไหลเฮาไปหาละว่าแต่ละครั้งขอให้เจ้าพันไฟป่าขอใหญ่เก่งใส่ผักชีมีผักบัวหัวหอมลงใส่ป่าขอใหญ่ หัวตะไคร้แล้วก็ผักอีตูห่อนวูวูแล้วจะยกออกมาตากใส่พระละจินกันห่อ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 นโอ้ยห่อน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 เป็นตาอ่อนซอนไหลเด้เป็นตาอ่อนซอน ค่อยแข็งยาว มีแห้งยาว กินเขามีเหือมีแห้ง มันก็แข็งตัวขั้นใดกินเขา จำเอาเด้อจำไว้ในหมู่เฮา จำเอาเด้อจำไว้ในหมู่เฮา กินป่ากับเขาแล้วมีเหือมีแห้ง แต่จังว่ามันแข็งขึ้นเหมือนกันเด้อมือหอยเราเหมือนกันเด้อมือหอยเราอย่าให้มันคือที่ท่านเพิ่นเว้าเมียเจ้าเมียเจ้าละบาสิไหลหนีกินดีสีนี้ก็เลี้ยงไว้เอากินดีเฮ็ดนี่ก็เลี้ยงไว้ กินดีแล้วคันเฮ็ดบ่ได้ เมียเจ้าสิไหลหนีดีดีนอกความลำตุยเอาดีดีนอกความลำตุยแล้วกันไผบ่เคยก็ให้เจ้าลองเบิ่ง กินดูสีดูก็เลี้ยงไว้ กินดูสีดู จำไว้ ทุกคน วกวกวนวนแนวนี้ขอบคุณขอบคุณได้หลาย วกวกวนวนแนวนี้วกวกวนวนแนวนี้เฮ็ดดูเฮ็ดดีเมียจะกะหักคอแนวเก่าขึ้นสิบขึ้นก็บ่พอเที่ยวหายดาแต่กันเที่ยวเที่ยวหายแล้วมาดาแต่กันให้บากให้บันให้ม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 ันพิษกันปากันบ่มีพออ๋ออ๋ออ๋อ ลาคำนางขันผู้จูบจังน้องขันผู้งามจังน้องบัดพ่อแม่อีน้องคือสีคองงามหลายลูกสาวงามคือเดือนจากแม่นงามเมื่อแทนไหวดูสบายบางเตือไผสิได้นางเป็นเมียแม่น้องแก้วคุณค่าพระลาไผสิได้คำไว้นอนมั่มมอมพนางจังว่าโหปามโกโตโตหาแล้วก็บ่เคยเห็น บัวขาวเปลี่ยนภูมิฐานกระสินนั่นเป็นภูมิฐานกะบ่เคยผ่ นพ่อคนสวยๆคือเจ้างามพ่อปานวันทองราคาน้องจักสั่งน้ำกาขันไม่ได้จังอายมันเคิงต่างต่างการพระนางนองเปรียบสันพระจันทร์เที่ยวอยู่เวหน พี่นี่เป็นแนวดินกันทางกันโดยพันตือคือทองคำกับมือผิดสีบ่มีกอมทองคำเหลื่อมมองมองบักน้องพี่แล้วมันดำปีปีบ่มีไก่ถึงกันหันคนไฟหงายมาคนบอดซีดสองตอนขาวดำปุ่นเนกันทำแง่ป่าแพ้ก็ใส่ปิวไวไวปันตีของจริงยากเป่ายิงน้ำมันพ่อปันกันมันบ่มันว่าบ่มีแนวเท่าหอยกับเจ้ามาเหตุเอาจังหูมาลองดูลองสู่กับพ่อน้องแม่น้อมีแหงดิมีแหงดิเอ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  ตีตะลีตีหยุด อ่ะขอบคุณขอบคุณเด้อเออเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงยกแหลกแหกหมานบ่ทันมีอย่างหลายเด้อแม่น่าเด้ออยู่ดีมีแห้ง ยิ่งเอ๋ย ยิ่งสมัยนี้เหลียวเบิ่งแต่งตัวดีแต่อยากโปไปจากหน่อย อีกบ่โดนยานแต่เขานั่นปล่อยสิบ่ใส่หอดเสื้อผ้าโอ้ยนอลาแม่บักคำ สู้มือนี้ผ้าถุงบ่นุ่งซ้ำใส่ยินตำโชดสะดือ ผู้บางคนก็ทรงคือโอ้ยเบิ่งดี ดูได้ เห็นแล้วผมมันใส่แต่งตัวโปเกินไปสมัยนี้เป็นตานาย เบิ่งเด้อมูใส่สายเดียวโชเต่านมยางลาย ลายมันเป็นหายหมู่ผู้หญิง ผู้บางคนบ่ใส่หอดเสืออิงหอยตุ้งนิ่งตุ่มหูวง ใส่ยกทรงบ่ปกปิดคิดว่าโชว์สินค้า เบิ่งดูดีดอกนอลาพันยามหูยามตาพวกผู้เฒ่าสมัยก่อน พวกผู้สาวแม่ลูกอ่อนเขาบอบอกกะบอกหูโอ้ยดูหน้าดอกว่าไผ แม่ลูกอ่อนบางคนถึงว่าลูกสิได้สาวขึ้นไม่บ่งามปานขอวิจารณ์ยิ่งไทยหากเปลี่ยนไป สมัยนี้ แต่งตัวนี้ของเขาโบราณเฮาได้ปะปอย นิยมหลายซุ้มหมูเสือกะแลงหอยน้ำหลายย่อยได้พบพิน เข้าวัดว่ากะบวินว่าตูเด่นหมปกผิด ซุ้มหมูจานเสียงทิศได้คิดกันเนื้อหัวยุย ผมได้ยินเขาเอ่ยจึงได้เลยมาให้ข่าว พวกหนุ่มๆสาวๆข้าวแตงโตกะยาปูไว้โชลาง ให้ต่างดื่มหลายเด้อคุณ โอ้ โอ้โอ้ย ละนา ละนา เดี๋ยวนี้นาภาคล้านย้อนจานบวชมาโดนศึกมาเป็นจานโทนกำอมแป่นย้อนผมหน่อย
แสดงว่าบวชโดนกี่เดือน
บวชดนเติบ ล้านย้อนผมมีหน่อยกามมาพันแต่เสื้อปู จังแม่นวาสนากู ล้านหัวถึงยังบ่แล้วหัวทางใจ กะดังกัน บวชแต่พร้อมตั้งบ้านจนข้างสอดศาลาผุ จนว่าเสากุฏิกิ่วซ้ำคอมักแต่งสร้าง มีแต่ทรงสินสางผ้ากะโยมสางกูจนว่าขี่ขานอยู่หอละข้างกะแล้วกะโยมยองว่าแต่ดี ตกมาในระหว่างนี้ตะบะแตกนอนผวาย้อนว่าสีกาสาวยิ้มใสจานได้นอนกลุ่ม กลุ่มจีวรนอนข้างอารามหลวงใจห่อนบูโยนไปให้หลวงปู่พากะโยมสืบสร้างของเขาศาสนา ส่วนตัวผมกะสิไปคือจังบาตัณหาผูกพันกามกิเลสมองมางำสำกะทองมหัว จนว่าตาผมมัวอยากเห็นแนวบ่ท่อนหูโน้นขวยปูหมักตูมนวย จานเหลียวเห็นห้อยคุ้ยหลับตาคิดอยู่บ่แล้ว มันคือแท้ แต่อันเดียว ในมือนี้ว่าสิไปเว้าเกี่ยวลองเบิ่งสิคือฝันบ่ดีโน หัวใจหันอยากลองสาวตาวางหมายมึงดีน้อง อดใจรอเด้อแฟนเด้อว่าท่านโดนสิฮอดวาง ยายคำก่อนมาทางห่างสลับตุ้ยใส่ ฟอนให้แฟนย้อน เข้าใส่น้ำเด้อแฟน แฟนพี่